อัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมครับ วันนี้ก็เช่นเดิมนะครับ เรามาเริ่มกันที่เรื่องตลาดซื้อขายของทีมกันก่อนด้วยข่าวแรกครับเป็นการประกาศ Official จากทางเว็บไซต์สโมสรนะครับ ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้คว้าตัวโทบี้คอลลีเยอร์ครับกองกลางวัย สิบแปด ปีจากสโมสรไบรตันมาร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หลังจากที่นักเตะรายนี้นะครับมีข่าวลือร่วมกับเรามาประมาณได้ สอง สัปดาห์ และในส่วนของสัญญานักเตะนะครับทางโทบี้คอลลีเยอร์ก็เซ็นสัญญากับเราเป็นเวลาด้วยกัน สาม ปี หรือว่าจนถึงช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบห้า นั่นเองครับ เรามาที่ข่าวต่อไปเลยนะครับ จากทางเดอะมิเรอร์สื่อของอังกฤษครับได้ออกมารายงานว่าแมนยูไนเต็ดสนใจจะดึงตัวยาซินบูนูนายทวารตัวเก่งของเซบีย่าทีมดังจากสเปนมาร่วมทีมครับ ด้วยจากรายงานนะครับบูนูซึ่งเหลือสัญญากับทางเซบีย่าอีกประมาณ สอง ซีซั่นและก็มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ราว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์แต่ถ้าว่าทางเซบีย่าเองนะครับก็ยังหวังว่าจะรั้งนายทวารวัย สามสิบ ปีรายนี้ให้อยู่กับทีมต่อไปครับด้วยการเสนอสัญญาฉบับใหม่ให้ ซึ่งตัวสัญญาฉบับใหม่นะครับทางเซบีย่าก็จะเพิ่มค่าฉีกสัญญาให้สูงเป็น หกสิบสาม ล้านปอนด์ด้วยครับ สำหรับแมนยูไนเต็ดนะครับตอนนี้ก็เรียกได้ว่าอาจจะต้องเผชิญหน้ากับปัญหาเรื่องนายทวารตัวหลักแล้วครับเมื่อดาบิดเดเคอานายทวารมือหนึ่งเหลือสัญญากับทีมอีกประมาณแค่ สิบแปด เดือนเท่านั้นครับส่วนนายทวารมือสองอย่างดีนเฮนเดอร์สันก็อาจจะตัดสินใจอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วย อย่างไรก็ตามนะครับสำหรับดีลของยาซินบูนูนายทวารของเซบีย่าในช่วงซัมเมอร์นี้ก็คงจะไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับกองทัพปีศาจแดงแล้วครับเนื่องจากว่าทางแอตเลติโกมาดริดและก็รวมไปถึงอีกหลายสโมสรในศึกเกาโชเซเรียอานะครับก็หวังจะดึงนายทวารจอมหนึบวัย สามสิบ ปีรายนี้ไปร่วมทัพเช่นกันครับ ในส่วนของเรื่องฟอร์มการเซฟประตูนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยครับสำหรับยาซินบูนูเมื่อเขาได้ลงสนามให้กับเซบีย่าในศึกลาลีกาซีซั่นนี้นะครับไปแล้วทั้งสิ้น ยี่สิบสาม นัด สามารถเก็บคลีนชีทได้ถึง สิบสอง เกมด้วยกันครับนอกจากนี้ผลงานของเขาในซีซั่นนี้นะครับก็ยังทำให้เซบีย่ากลายเป็นทีมที่เสียประตูน้อยที่สุดของศึกลาลีกาสเปนด้วยครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานจากทาง Manchester Evening News สื่อท้องถิ่นเมืองแมนเชสเตอร์ครับโดยสื่อเจ้านี้ครับได้ออกมารายงานว่า Manchester United ได้ส่งแมวมองไปติดตามดูฟอร์มการเล่นของไมเคิลโอลิเซ่ในเกมที่คริสตัลพาเลสเปิดบ้านถล่มเอเวอร์ตันไป สี่ต่อศูนย์ ในศึก เอฟ เอ คัพรอบ แปด ทีมสุดท้ายที่ผ่านมาครับสำหรับไมเคิลโอลิเซ่นะครับปัจจุบันอายุ ยี่สิบ ปี ตำแหน่งถนัดก็คือตัวริมเส้นนะครับ ซึ่งในซีซั่นนี้ปาทริก วิเอร่านะมักจะใช้งานเขาในตำแหน่งตัวรุกฝั่งขวาเป็นหลัก พร้อมกับมีผลงานที่ดีใช้ได้เลยครับ ด้วยการลงสนามไปทั้งสิ้น ยี่สิบหก นัดจากทุกรายการนะครับ ยิงไป สี่ ประตูแล้วก็ทำอีก แปด แอสซิสต์ ในส่วนของเรื่องค่าตัวนะครับ มีการระบุไว้ว่าทางคริสตัลพาเลสได้ประเมินราคานักเตะวัย ยี่สิบ ปีรายนี้เอาไว้ที่ราว ยี่สิบสี่ ล้านปอนด์ และก็เปิดกว้างกับการรับฟังข้อเสนอในช่วงซัมเมอร์นี้ด้วยครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเอลมาทาดอร์ เอดินสัน คาวานี่ครับ วันนี้มีรายงานจากทางสื่ออิตาลีนะครับ ก็คือเกาโชแมกาโตได้ออกมารายงานว่า ทัพงูใหญ่อินเตอร์มิลานครับ สนใจจะดึงตัวเอดินสัน คาวานี่ศูนย์หน้าวัย สามสิบห้า ปีไปร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ หลังจากเจ้าตัวหมดสัญญากับทางทัพปีศาจแดง โดยจากรายงานนะครับมีการระบุเสริมไว้ว่าทางอินเตอร์มิลานน่ะชื่นชอบฝีเท้าของคาวานี่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วครับ และก็ต้องการดึงตัวเขากลับมาค้าแข้งบนเวทีเกาโชเซเรียอาเป็นอย่างมาก ซึ่งถ้าเมื่อย้อนไปช่วงหลายปีก่อนนะครับ คาวานี่เองก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมในอิตาลี กับการค้าแข้งกับทั้งปาเลโมและก็นาโปลี โดยการซัดไปถึง หนึ่งร้อยสิบสอง ประตู และก็ทำอีก สิบหก แอสซิสต์ จากการลงสนามทั้งสิ้น สองร้อยสิบสาม เกมด้วยกันครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งอายุที่มากขึ้น และก็อาการบาดเจ็บที่ตามรบกวนอย่างต่อเนื่อง ทำให้ผลงานของคาวานี่ค่อนข้าง drop ลงไปเยอะนะครับในช่วงปีนี้ หลังจากมีโอกาสลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดเพียงแค่ สิบเจ็ด นัดเท่านั้นครับในซีซั่นนี้ และก็ทำได้แค่ สอง ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์ครับ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของเอริกเทนฮากกันบ้างครับ โดยทาง Manchester Evening News นะครับได้ออกมาระบุแบบเชื่อว่าอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมอาจจะพร้อมปล่อยตัวเอริกเทนฮากหลังจากจบซีซั่นนี้เพื่อเข้ามาคุมทัพแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ หลังจากที่เอวินฟานเดอร์ซาร์ ซี อี โอ ของทาง อาแจ็กซ์ นะครับได้ออกมาให้สัมภาษณ์ทำนองว่าทาง อาแจ็กซ์ น่ะพร้อมรับมือกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในเร็ววันนี้แล้วครับ ในเรื่องของผู้จัดการทีม โดยมีท่อนหนึ่งของบทสัมภาษณ์นะครับที่ทางฟานเดอร์ซาร์น่ะได้ระบุเอาไว้ว่า สิ่งนี้หมายความว่าเรากำลังทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม เช่นเดียวกับนักเตะที่รับความสนใจจากหลายสโมสร เมื่อเราโชว์ผลงานได้ดีก็จะมีความสนใจเข้ามา ถ้ามีความสนใจในตัวนักเตะหรือว่าโค้ชซึ่งเราน่ะเคยเจอมาแล้วในอดีต ดังนั้นเราจึงต้องแน่ใจว่าเราพร้อมแล้วกับการเปลี่ยนแปลงเหล่านี้ เรามาที่ข่าวต่อไปกับเรื่องของเจมส์การ์เนอร์กองกลางวัย ยี่สิบเอ็ด ปีที่ตอนนี้แมนยูไนเต็ดได้ปล่อยให้กับทีมเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ยืมตัวไปใช้งานในซีซั่นนี้นะครับ ซึ่งเกมเมื่อคืนที่ผ่านมาครับในศึก เอฟ เอ ครับรอบ แปด ทีมสุดท้ายเป็นเกมที่ฟอเรสต์เปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไป หนึ่งต่อศูนย์ นะครับ ในเกมนี้เจมส์การ์เนอร์ก็ได้ลงครบ เก้าสิบ นาทีเต็มนะครับ พร้อมกับมีผลงานที่ยอดเยี่ยมมาก จนทางรอยคีนซึ่งเป็น commentator ในเกมนี้นะครับ ก็ได้ออกมายกย่องฟอร์มการเล่นของเจมส์การ์เนอร์แบบยกใหญ่เลยครับ ว่าเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมาก และก็ไม่ได้เกรงขามบรรดาผู้เล่นของลิเวอร์พูลเลยครับ โดยทางรอยคีนนะครับได้พูดเรื่องนี้กับทาง ไอ ที วี ว่า ผมคิดว่าเจมส์การ์เนอร์เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเลยนะ และเขาก็ดูเข้าขากับไรอันเยซีคู่หูของเขาในแดนกลางอย่างลงตัวมาก ทั้งคู่มีเทคนิคที่ดีด้วย จากที่ผมดูนะ เขาชอบเป็นคนกำหนดจังหวะการเล่นของทีม เขาถอยไปยืนต่ำเพื่อที่จะมองสนามได้กว้างขึ้น เกมนี้เป็นเกมที่ยากเพราะต้องเจอกับผู้แข่งอย่างลิเวอร์พูล แต่มันก็จะเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมสำหรับนักเตะอายุน้อยแบบเขาที่ได้ลงสนามเจอกับทีมชั้นนำอย่างลิเวอร์พูล นี่มันคือบทเรียนที่ยอดเยี่ยมสำหรับเขาเลยล่ะ สำหรับผลงานของเจมส์การ์เนอร์ในการพบกับลิเวอร์พูลเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ เขาลงสนามไปทั้งสิ้น เก้าสิบ นาทีเต็ม จับบอลทั้งสิ้น สี่สิบ ครั้ง ผ่านบอลแม่นยำ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ วางบอลยาวแม่นยำ สี่ ครั้ง เอาชนะการดวลตัวต่อตัว สี่ ครั้ง ชนะดวลกลางอากาศ หนึ่ง ครั้ง แล้วก็แท็กเกิลชนะ สี่ ครั้งด้วยกันครับ เรามาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของคริสเตียโนโรนัลโดกันบ้างครับ วันนี้แดนนี่เมอร์ฟี่อดีตกองกลางของลิเวอร์พูลนะครับก็ได้ออกมาแสดงทัศนะว่าแมนยูไนเต็ดนะควรจะขายคริสเตียโนโรนัลโดออกจากทีมครับเพื่อให้ทีมกลับมามีสมดุลอีกครั้งดูแดนนี่เมอร์ฟี่นะครับได้คอมเมนต์ถึงเรื่องนี้ว่ามันจำเป็นนะที่จะต้องมีบางอย่างที่เด็ดขาดเกิดขึ้นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อให้นั่นหมายความว่าจะต้องขายผู้เล่นคนสำคัญอย่างคริสเตียโนโรนัลโดออกจากทีมก็ตามภาพรวมของแมนยูไนเต็ดในตอนนี้ก็คือพวกเขารั้งแชมป์มากว่า ห้า ปีแล้ว และแน่นอนว่าพวกเขาน่าจะต้องหนุนหลังกุนซือคนต่อไปในการยกเครื่องทีมใหม่ ไม่ว่ากุนซือคนนั้นจะเป็นโทมัสทูเคิล โปเชติโนหรือว่าจะเป็นใครก็ตาม ผมเชื่อว่ากุนซือเหล่านั้นนะต้องการทำงานในแบบของพวกเขาเอง และการผ่าตัดทีมก็เป็นอะไรที่ make sense นะ เริ่มจากการปล่อยผู้เล่นอย่างพอล ป็อกบาหรือว่าโรนัลโดออกจากทีมก่อนเลย อย่างเช่นโรนัลโดนะไม่มีใครมากล้าสงสัยกับคุณภาพของเขาอยู่แล้ว แต่ถ้าว่าเขาอายุ สามสิบเจ็ด ปีแล้วนะ แม้เขาจะยิงประตูได้ แต่ทว่าแมนยูไนเต็ดไม่มีสมดุลเลยในฐานะทีม พวกเขาหวังพึ่งความสุดยอดส่วนตัวของโรนัลโดมากเกินไป ซึ่งก็อาจจะได้ผลในบางเกม เหมือนในเกมกับสเปอร์นั่นแหละ แต่มันก็ใช้ไม่ได้ผลกับทีมที่ดีสุดของพรีเมียร์ลีกหรือว่าจะเป็นแชมเปี้ยนส์ลีกก็ตาม อย่างที่ทุกคนเห็นกันนั่นแหละ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม